คือจริงๆช่วงโควิดเหงาๆอ่ะ
เออ
เครื่องกาแฟคือผุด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 
เหมือนกันเลย
มันมาช่วงนั้น
เหมือนกันเลย
แต่เมื่อยเอาไง
มา โอ้โห เดี๋ยวนะแล้วท่านเมื่อกี้ท่านนินหมุนแบบเร็วๆได้ไงวะ
เออใช่ โอ้ยเออหอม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 
หอมเลย โอ้ยธนิน
ใช่
มันใช้แรงเยอะมาก
ใช่
นี่นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ชวนธนินมาทำกาแฟกินดีกว่า
ใช่
อ่ะนั่งก่อน <laughs> นั่งก่อนนั่งก่อน
มันเยอะมากเลย
เยอะมากเปิดร้านทำกาแฟกินบ่อยไหมธนิน
จริงๆกินกาแฟบ่อยมากแต่ว่าหลังๆไม่ค่อยได้ทำ
เพราะว่ามี automatic machine
ใช่ใช่ใช่
ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น
ใช่คือจริงๆช่วงโควิดเหงาๆอ่ะ
เออ
เครื่องกาแฟคือผุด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 
เหมือนกันเลย
มันมาช่วงนั้น
เหมือนกันเลยคือตอนแรกเราเห็น vlog ของธนิน
ครับ
แล้วก็มีซีนหนึ่งที่ธนินทำกาแฟเว้ยแล้วก็เฮ้ยอุปกรณ์เราคล้ายกันหลายตัวมากแต่ว่าสีคนละสีเลย
ใช่ ใช่
ก็เลยชวนธนินว่าทำกาแฟกินกันดีกว่าปกติธนินทำกาแฟกินกาแฟประมาณไหน
อ่าจริงๆแล้วผมชอบเอสเปรสโซ่ครับ
อ่า
ก็จะกินลาเต้กินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเค
แต่ว่าช่วงหลังๆก็จะเปลี่ยนมาเป็นพวก drip ซะเยอะเพราะว่าเริ่มเริ่มเริ่มคุมน้ำหนัก
คุมน้ำหนัก อ่าอันนี้เขาเรียกเครื่องอะไรธนิน
ใช่ อันนี้
คือเราเห็นคนใช้เยอะมากเลยไม่เคยใช้เลย
มันชื่อ Flair ครับ Flair Pro สอง
เออ
ก็มันเป็นเครื่องเอสเปรสโซ่แบบ manual ก็คือ
อืม
ไม่ใช้ไฟก็คือใช้แรงแรงมือกด
ใช้แล้วก็กดดันมันออกมาถูกไหมใช้แค่
กดลงไปใช่แต่ว่าเราก็จะต้องมีเป็นแบบตัวที่ tamp เหมือนพวกเวลาเรากินที่ร้านอย่างนั้นนะครับทำเอสเปรสโซ่
อ่าเหมือนทำเอสเปรสโซ่เออ tamp แล้วก็ใช้น้ำร้อนเลยใช่ไหม
ใช่ใช้น้ำร้อนเดี๋ยวลองให้พี่พัดกดด้วย
แล้วพัง <laughs> โต๊ะคือซุดไปทั้งหมดเออเครื่องบดก็ใช้อันเดียวกัน
ใช่
ของอะไรนะธนินเครื่องบดเฟลโล
เฟลโลครับเฟลโลเฟลโลโบดั
เนาะเฟลโลต วนี้ดีมาก
ดีเลย
เออบดได้แบบหลายเบอร์รุ่นเดียวกันเลย
แต่มันออกรุ่นใหม่แล้วนะพี่พัด
ใช่เห็นแล้วสวยด้วยแต่ตัวนี้ก็เอาเรื่องอยู่ราคา
ใช่ ใช่ ไอเขาเรียกขลังขลังขลังเอาเรื่อง
เออราคาเอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องครับ
กาสองตัวจริงๆเป็นรุ่นเทียบเคียงกันทามอปะอันนี้หรืออะไรนะ
อันนี้เฟลโลเหมือนกันครับเหมือนอันนี้ใช่ใช่
อ๋อเฟลโลเหมือนกัน อันนี้บิววิสต้าแล้วก็ตาช่าง
แต่ช่างอันเดียวกันมั้งแต่ว่าแค่ยี่ห้อเดียวกันยี่ห้อเดียวกันแค่คนละรุ่น
คนละ ยี่ห้อเดียวกันใช่ไหมคนละรุ่นเออ
อาคายา
อาคายา
ใช่
แล้วก็ให้นี่มีแบบบดมือด้วย manual
ใช่ครับอันนี้คีนูครับ
แพงนี่
แพง
ตัวนี้แพงมาก
แพงเลยแพงเลย
เอออู้น้ำหนักหนักมากอ่ะเราเห็นแบบสายทำสายทำตัวเนี้ยเออ
น่าจะ น่าจะพอๆกันเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
เออราคาสูงมากอ่ะอันเนี้ย
ใช่ใช่
แล้วก็กาดิฟบังเอิญมากก็คือใช้ยี่ห้อเดียวกันเลยรุ่นเดียวกันเลย
ลิลลี่
ลิลลี่ตัวนี้ดีนะ
ใช่มันเป็นแบบผมรู้สึกว่ามันเหมือนตอนที่ดูรีวิวอะเขาบอกมันหวานกว่า
ตรงก้นมันแบบ อ่า
แต่ว่าแรกๆเราก็จะชงแต่ที่มันเป็นกรวยแบบ V วี
อ่าฮะอ่าฮะ
หกสิบ อะครับแต่ว่าพอมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าเออ
มัน
ชอบจริตนี้มากกว่า
มันน่าจะหวานกว่าเพราะว่าน้ำมันลงไปได้ทั่วถึงมากกว่า
อืม
ใช่ไหมมันเพราะว่าก้นมันกว้างสักสามตัววันนี้ผัดกัน
ใช่ ได้ครับ
เดี๋ยวเรา drip ล้วนเลย
ได้
มีเมล็ดมาให้ชิมหลายตัว
ได้ครับ
TaninS เอสเปรสโซ่ก่อน
ครับได้
เดี๋ยวเรา drip
ได้
เอาไหมเริ่ม
ได้ครับ
ตัวแรกรู้จักเดอะบาริสโตรปะ
รู้จัก
ที่เชียงใหม่พี่ต่อรู้จักใช่ไหมเออเราอ่ะใช้เมล็ดเขาประจำที่ร้านเราก็ใช้เมล็ดของเขาเออเมล็ดร้านนี้โคตรแฟนตาซีเดี๋ยวให้ดมตัวแรกก่อนบลูเบอร์รี่
ครับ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  อ่า อืมดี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 
เบอร์รี่แบบชัดๆเลยอ่ะอืมเป็นบลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่อันนี้อ่ะเดี๋ยวทำอันนี้ให้กินก่อน
ครับ ดีดีดี ครับของผมเป็นแบบ basic เลยอันนี้จริงๆไปได้มาจากภูเก็ต
อ่าฮะ
ชื่อ Campus
เฮ้ย
Coffee
ร้านนี้อยู่ในเมืองเก่าอะไรอย่างงี้ปะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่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 แต่ว่าไม่น่าจะเป็น special blend น่าจะเป็นแบบปกติ
อ่าฮะ
specialty ไทยอาราบิก้าแต่ว่าอันนี้เอสเปรสโซ่แล้วก็คั่วกลาง
อ่ะโอเคเป็นไงอ่ะ
มันก็จะแบบ
เออเข้มๆแบบกินชัดๆหน่อยเออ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 มา
ใช่มันก็จะแบบแนวแบบกินกับนมอะไรเงี้ยครับ มันเหมือนมันมันเหมือน feel แข่งกัน
<laughs> ไม่แค่ <laughs> เฮ้ยจริงเราเราแบบอยากทำอะไรแบบนี้กับเพื่อนมากนะแต่ว่าเพื่อนๆเราอะไม่ค่อยมีใครแบบมาเวนี้อะเอออยากแบบว่าคือตอนเนี้ยชีวิตประจำวันมันมีแต่ไปมึงเย็นกินเหล้ากัน
อ๋อ
<laughs> มันไม่มีแบบมึงบ่ายๆมานั่งทำกาแฟกินกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ มันไม่ว่างกันไง
เอ อ
แล้วบางทีหลังๆอย่างผมอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็จะชงบ่อยใช่ไหมช่วงโควิดที่แบบ
อืมอืมอืม
ไม่ได้ยุ่งอะไรมากมายแต่พอช่วงเนี้ยชง
นั่นคือ
เนสเปรสโซ่
กดเลยให้มันจบ อะไรใช้เวลานานกว่าสำหรับธนิน
เรียกว่าเอสเปรสโซ่เหนื่อยกว่านิดนึงแล้วกัน
เออเออเออ
<laughs> เพราะมันต้อง ของผมมันต้องหมุนบดเองแล้วก็กดเอง
อืม เดี๋ยวธนินทำเป็นอะไรอเมริกาโน่
เอาไหมครับเมกาโน่ไหม
ได้
ได้ปกติพี่พัดกินนมไหมครับกาแฟนม
ไม่ค่อยแต่ว่าถ้ากินก็จะเป็นโอ๊ตเป็นอัลมอนด์อะไรเงี้ยเราแพ้นม
อ่า
อ่าแต่ว่ากินได้กินในปริมาณที่แบบอ่ะปวดท้องแล้วเลิกกิน
จริงๆผมมีนมโอ๊ตนะ
<laughs> อ่าได้ถ้าอยากทำลาเต้ก็ได้
ได้ไหม ได้ได้แล้วปกติพี่พัดชอบกินเมล็ดประมาณไหนครับเบอร์รี่
จริงๆอ่ะเราชอบที่มีความแบบ fruity floral อะไรอย่างเงี้ยไปเลยแต่ว่าเรื่องคั่วไม่ติดเลยได้หมด
แต่เป็นคนที่ต้องกินกาแฟทุกวันไหมครับ
ต้องทุกวันต้องทุกวันเออ
หลังๆผมมีบางวันไม่กินบ้าง
อ่าเพราะอะไร
มีคนแนะนำมาว่าจะหลับดีขึ้น
เริ่ม อืม อ่าอ้าวก็อยาก
เพราะว่า
<laughs> ก็อยากหลับก็เลยไม่กินกาแฟ
ก็ใช่ เพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้ผมพยายามปรับเวลามานอนเร็วขึ้น
เออ อืม
ก็เลยแบบเอ้ยถ้ากินกาแฟเท่าเดิมอ่ะบางทีช่วงเวลาแบบสี่ห้าทุ่มมันยังไม่ง่วง
อืม
ก็เลยแบบบางวันลง
อืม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 
บางวันกินน้อยลงอะไรเงี้ยครับเมื่อยแล้ว
อันเนี้ยเท่อะ
แต่เมื่อยลองไหม
<laughs> มา โอ้โหเดี๋ยวนะแล้วท่านเมื่อกี้ท่านนินหมุนแบบเร็วๆได้ไงวะ
เออใช่ต้องใช้แรงนิดนึง
เมื่อยเอาเอาเลย เอาเลย
คือผมอะซื้ออันนี้มาก่อนเพราะว่าแต่ก่อนอะผมกินแต่เอสเปรสโซ่ใช่ป่ะ
อืม
แล้วตอนแรกอะก็คิดว่ามันเมื่อยไงก็เลยไปซื้อเครื่องนี้มาแต่พอเครื่องเนี้ยเฟืองอะมันไม่ละเอียดพอที่จะทำให้เอสเปรสโซ่
อืม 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 อ๋อเออ
ผมก็เลยเอามาบดให้ drip อย่างเดียวก็เลยกลายเป็นว่าหลังๆก็ใช้นี้ไม่ค่อยได้ใช้นี้เพราะว่า drip บ่อยถ้าเกิดเอสเปรสโซ่ก็จะใช้นี้แทน
อ่า อืมธนินเรียนปะ
กาแฟเหรอครับ
เออ
ไม่ได้เรียนเลยครับ
ไม่ก็คือฝึกเอาเองดู YouTube ดูอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ YouTube อย่างเดียวแล้วก็ดูตามกรุ๊ปอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
แต่ก็จะดูไม่ค่อยเข้าใจหรอกบางทีแบบเหมือนมีคนเขาทำเป็นพวกกราฟอุณหภูมิหรือว่าเป็นแบบ
อืม
อุณหภูมิเท่าไหร่นู่นนี่นะแบบ
อ่าโอเคมันก็ลึกไปหน่อย
เราก็เป็น เราก็เป็น feel แบบมือสมัครเล่น ที่ที่ชอบกินอ่ะ
Home use อ่ะ อืม
แล้วก็ชงแบบงูงูปลาปลาแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็อร่อยแล้วนะ
อ่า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 
feel นั้น
อ่า เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานั่งดูธนินทำ
แปลว่าอันนี้นานแล้วก็นานกว่าแหละ แปลว่าอันนี้นานกว่าแหละ
จริงขั้นตอนมันเยอะกว่าเว้ย
ใช่ใช่
แล้วเราใช้บทมือด้วยไงเมื่อกี้
ใช่
เนี่ยแถมอีก
ใช่
ดูดิอ่ะระหว่างนี้เผื่ออยากชิมตัวนี้ก่อน
อันนี้คืออันเมื่อกี้ที่ให้ดม
โคลัมเบียใช่ตระกูลเบอร์รี่
หวานมากเลยอะ
หวานมาก
เนาะอร่อยอร่อยครับ
เออหวานมากแล้วก็ character มันจะชัดแบบ after taste มันจะแบบคลุ้งอยู่ในคอ
เออพี่พัด drip อร่อยอะ
อืมเรียนไง เพราะว่า
ไม่เราทำอร่อยไง
เราฝึกด้วย
เราทำอร่อยเราทำอร่อย
แต่เทคนิคการ drip แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ
อ๋อเออใช่เมื่อกี้อย่างพี่พัดเติมน้ำกี่รอบครับ
สามแค่สามเท่านั้นเออไม่เกินจากนั้นแล้ว
เออผมชงเองผมเติมสองอะ
สองฮะเออ
เออ อ๋อเพราะว่าผมชงเย็นแต่ว่าผมอะชงแบบคิดเอง
อืม
ผมเอาน้ำแข็งมาใส่ข้างล่างแล้วก็หักลบน้ำออกแล้วก็แล้วก็
อ๋อ อ๋อโอเค
drip ลงไปบนน้ำแข็งเลยซึ่งมันอาจจะมันอาจจะเจือจางเนาะ
เราอะ ใช่เราไม่ชอบ drip บนน้ำแข็ง
ใช่ไหม เออ
เราชอบถ้าถ้าจะกินเย็นเรา drip แล้วก็เอาไป cool down เอา
อ่าใช่แต่ก็จะนานกว่านั้นอีกจะนานอีก
เออ จะนานกว่า
ความยากคือเดี๋ยวจะต้องไอ้นี้ด้วยครับ
ใส่น้ำร้อน
แล้วมันต้อง warm กระบอกด้วย
อ่านี่ไง
เพราะว่าเหมือนอุณหภูมิน้ำเวลาเรากดอะครับ
อ่าฮะ
มันก็ควรจะเป็นแบบเก้าสิบห้าเก้าสิบสี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าอ่า
ซึ่งกระบอกตอนแรกมันเย็น
อ๋อโอเคไม่งั้นเดี๋ยวมันมันลดอุณหภูมิ
มันเหมือนอุณหภูมิห้อง พอเหมือนมัน drop ใช่ตอนนี้มันยังอาจจะประมาณหกสิบอะไรเงี้ย
โอเค
พอใส่เข้าไป แล้วก็เติมเข้าไปให้มัน เต็มครับ
ไม่ต้องชั่งใดๆ
อันนี้ไม่ต้องชั่ง
โอเค
เพราะว่าเราจะชั่งตอนกดครับ
อืม
เพราะว่าเหมือนกับเราใช้เมล็ดยี่สิบแล้วก็กดสี่สิบ
อืม
มันเป็นอัตราส่วนของเอสเปรสโซ่
อือหือ
แล้วก็อันนี้ต้องอย่างนี้ ต้องใส่
อุปกรณ์เยอะมาก
ใช่ ไอ้เครื่องนี้เยอะครับ
มันได้ crema เหมือนเอสเปรสโซ่ไหม
ใกล้เคียงครับเหมือนเลยแหละ
หรอ เจ๋ง
เนี่ยแล้วก็กดประมาณสี่สิบ
อืม เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้ธนินใช้เวลากดประมาณ ยี่สิบ วิ let's say
ใช่ เตรียมเตรียมเท่าไหร่
เตรียม
<laughs> เตรียมประมาณสิบนาที
<laughs> ก็ ตั้งแต่ตั้งแต่บทเตรียมเข้าแทมเตรียมน้ำร้อนประมาณเกือบสิบนาที
ใช่ใช่ เย็นไหมครับ
เย็นก็ได้ครับ หรืออยากให้กินเย็นก็ได้ เพราะว่าถ้ากินร้อนนมมัน
เพราะว่านมนมเย็น ใช่ใช่นมเย็น
ไม่ได้ฮะ
ได้ครับ
อ่ะโอเค รู้สึกว่าการทำกาแฟกินเองที่บ้านมันประหยัดจริงกว่าจริงปะ
ไม่ <laughs> มันได้ทำอ่ะมันแค่ว่ามันได้ทำอ่ะมันคือแค่เหตุผลเหตุผลเข้าข้างตัวเอง
จริง จริง ในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆอ่ะ
ใช่หรือว่าเหตุผลเอาไปนำเสนอแฟนหรืออะไรเงี้ย
ไม่ก็ถ้าเกิดบ้านมียี่สิบคนแล้วกินทุกคนอ่ะถึงจะ
เธอยี่สิบคนไปร้านเถอะนะพากันไปคาเฟ่เถอะอ่ะอังเราลองเล่นๆนะ ตาช่างเครื่องบดกาท่านี้นี่น่าจะรวมกันเกือบสามหมื่นป่ะ
เป็นไปได้ใช่
เนอะ น่าจะ
อุ้ยอุ้ย
เธอ น่าจะ มีเกือบสามหมื่นนะนี่อันนี้เน็ตฝั่งนี้อีกนะ กว่าจะคืนทุนน่ะนาน แล้วซื้อกินก็ง่ายกว่าด้วย
ชอบเข้มข้นไหมครับพี่พัด
เข้มข้นครับ
โอ๊ตลาเต้
เยี่ย
เย่
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ๊ตลาเต้ by ธนิน
มันก็เข้มถ้าเกิดว่ากินจากข้างบน
วิเครื่องมันทำได้ดีมากเลยนะ
เนาะ
ครีม่ามันแบบดีอะตัวที่มันนึกออกใช่ปะเออตัวผิวข้างบนของกาแฟดีเลยอะ
คือเครื่องมันแบบตอนผมชงครั้งแรกอะผมก็เซอร์ไพรส์ว่าเออมันรสชาติมันเหมือนเราไปกินคาเฟ่ที่แบบ
เออ เออ
เครื่องชงกาแฟดีๆตัวเป็นแสนแสนอะไรเงี้ย
ดๆอ่ะ อืม เรียบร้อย เฮ้ย โอเค
เย่
อ่ะ มา
ได้ครับ
ช็อตที่สอง มาแก้วที่สองดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวให้นิน drip
ได้เดี๋ยวคราวนี้ผม
อ่ะ
drip บ้าง
โอเค เป็นตัวไหนดี
เป็นตัวนี้ครับจริงๆตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยลองแต่ว่าเพิ่งซื้อมาเห็นมันน่ากินดี
ซองน่ารักมาก
Summer Salt นี่อันนี้
โคลัมเบียเหมือนกัน
ใช่โคลัมเบีย คือผมอะ
ท่านนี้ไปมาเหรอหรือว่าไง
ผมไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเขาไปเหมือนไป
อ๋อ
ไปเปิดบูธเรียนแล้วผมเห็นว่ามันแบบโน้ตมันแบบน่าสนใจดีพีชลิ้นจี่
พีชลิ้นจี่
มะลิ
อ่า
green tea
โอเค
ลอง
ของเราเอาโคลัมเบียมาสู้เหมือนกัน
ได้ครับ
นี่ซานตาลูเซีย
เอ๊ะแล้วอันเมื่อกี้ก็โคลัมเบียป่ะครับ
โคลัมเบีย ใช่อันนี้ว่าธนินเขาให้ใช้ชื่อมันว่าเป็น
ครับ
Orange Chiffon
อ๋อ
เค้กส้ม
เค้กส้ม
อ่ะ ลองดม มันจะมีความส้มแล้วก็เหมือนเบเกอรี่
เออ เออใช่
มีความแป้งขนมเนยเบเกอรี่อยู่ท้ายๆเออ
อืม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 เอ้ยดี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 ครับ
อันนี้คือวาไรตี้มาก
ใช่ใช่
อืม อันนี้เหมือนแบบเค้กส้มเลยเทคนิคธนินใช้เมล็ดกาแฟเท่าไหร่
ผมลอง สิบสี่ครับ
อ่า เราใช้ประมาณสิบหก
อ่า
เออ คือเทคนิคแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ ทั้งอุณหภูมิน้ำ น้ำที่ใช้จำ
อ่าใช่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 
เออเนาะแล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกัน อ่าเราใช้กาแฟประมาณสิบห้า สิบหกแล้วท่านินใช้น้ำอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
ผมใช้เก้าสิบเอ็ดครับ
เก้าสิบเอ็ดแล้วก็ทำเสร็จมันก็จะ down ลงมาอีกเนาะใช่ไหม
ใช่
ท่านินเริ่มจากอะไรตอนทำกาแฟกินเอง drip
เริ่มจากเครื่องเมื่อกี้ครับเอสเปรสโซ่
อ่า
เพราะว่าจริงๆอ่ะผมมาติด กินเอ่อพวกเครื่องชงแคปซูล
อืม
แล้วพวกแคปซูลอ่ะส่วนใหญ่มันก็เป็นเอสเปรสโซ่เนาะ
อืม
มันก็เลยเหมือนติดมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับที่กิน
เบอร์บดของธนินใช้กลางๆปะ
ใช้
ประมาณ
อันนี้เบอร์สี่ครับ
เบอร์เบอร์สี่อ่า
อ่า พี่พัดเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์หก
อืม
เดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวเตรียมพร้อมกันทำไปพร้อมกันเผื่อลอกเทคนิค
แต่แต่ผม drip นี่คือผมแบบไม่เซียนเลยนะออกออกตัวออกตัวก่อนออกตัวก่อน
เฮ้ยลองดูลองดู ลองดูแต่พอทำบ่อยๆมันจะจับจุดได้นะ
อ่า
เอ อพอทำบ่อยๆมันก็จะจับจุดของมันได้
เอาจริงๆผมเพิ่งมาหัด drip เนี่ยครับห่อที่สองเองอะ
อ่าโอเค
อ่ะลอง
อืมนี่พอ เป็นไงพีช
ก็ดีนะ พี่พัดลอง อุ้ยอันนี้หอมมากเลยอะอันนี้มันเหมือนจางลงไปอีก
อืม ใช่ เอออันนี้พอบดแล้วชัดขึ้นมา
อันแต่แต่อันเนี้ยอันเนี้ยบดละชัดชัดมาก
อืมเฮ้ยแต่อันนี้พีชก็ชัดพีชก็นำขึ้นมา
อืม
อ่ะ โอเคทานินพัวกี่รอบ
สองครับ
สองรอบเราพัวที่สามรอบ
โอเค
มา ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสี่สิบห้าวิแล้วเราค่อยพัวสอง
ไปแล้วมันครึ่ง ครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่
พัวสองก็จะช้าแล้วก็ไปรอบๆน้ำนิ่งๆร้อยยี่สิบ
ของผมจะยาวเลย
อ่า
ถึงนู่นอ่ะสองร้อยห้าสิบ
อ่าถ้านินจบสองร้อยห้าสิบเราจบที่ประมาณสองร้อยแล้วก็ยกออกตอนสองนาทีเราไม่เอาน้ำท้ายเลยถ้านินปล่อยจนหมดเลยปะ
ไม่ครับ
อ่า
ไม่ค่อย
ขอชิมแก้วตัวเองก่อน
ดี
ดี
<laughs> เดี๋ยวชิมแก้วผม
เปรี้ยวนิดๆให้ลองชิมของตัวเองก่อนก็ได้เป็นไง
อ่าได้เลย
ส้มโอเคเป็นไงโอเคไหม
ผมว่าร้อนไปนิดป่ะ
แต่กลิ่นชัดนะ
แต่ผมชอบเวลาชงเองตรงที่ว่าอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋ออย่างเงี้ยโอเคร้อนไป
เฮ้ยอืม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 
คราวหน้ามันก็จะแบบ
อ่ะ ค่อยๆ drop ลงมา
drop drop ลงมาได้อะไรเงี้ยค่อยๆปรับไปอะไรเงี้ย
อ่ะลอง orange chiffon เฮ้ยดีฮันนี่ drip ด
แต่เมล็ด เมล็ดีดีเนาะ
จีใช่
อืมอร่อย
เป็นไง
เอ้ยมันชัดเหมือนกันนะชัดมากเลยอ่ะ
ใช่ชัดชัดมากชัดมากอาจารย์เราอะที่สอนเทคนิคเนี้ยเขาบอกว่าเทคนิคที่เขาสอนมามันเป็นเทคนิคที่ช่วยดึง
ชัดมากเลยอ่ะ
character ของมันได้ดีที่สุด
อืม
เออท่านี้ไม่ได้ drip แย่เหอะท่านี้ก็ drip ดี
แล้วถ้าเกิดว่า drip แย่นี่รสชาติมันจะเป็นยังไงพี่พัด
ถ้า drip แย่นะ character ที่เราอ่านเมื่อกี้ไม่ออกแต่อันเนี้ย character มันออก
โอเคอยู่นะ
โอเค ไม่ได้แย่เลยโอเค character มันออกทีนี้ถ้าสมมติว่า
กำลัง
character อ่ะมันบอกว่าประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเราหาไม่เจอเลยแม้แต่ตัวเดียวอ่ะอันนั้นน่ะคือแบบไม่ไม่ใช่กาแฟ
อืมอืมอืม อ่า
drip ที่มันเออที่มันควรจะเป็น
โอเคโอเค
อันนี้เรายังได้ได้พีชได้ jasmine ตอนท้ายอะไรเงี้ยมา ตัวที่สามดีกว่า
โอเค
เชิบโอเคมาแก้วที่สามเดี๋ยวธนินทำเอสเปรสโซ่
มาแล้วครับ เอสเปรสโซ่เหมือนเดิมครับ
อเมริกาโน่
ใช่ครับ
โอเคได้อันนี้ดีกว่า ตัวนี้ค่อนข้างชัดมาก มีความ
มีความแบบพวกแบบคาราเมลคาราเมล
เออ เออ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 
feel เนี้ยใช่ไหม
อันนี้คือสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
เออ feel อ่า
มีความ creamy วานิลาอะไรเงี้ยเออออกหวานหวานหน่อยแล้วก็มีสตรอเบอรี่นำ
เออเออเออใช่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 วานิลาวานิลา หวานหวาน
มันคือสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
อ๋อ
เออ ตัวนี้ชัดเลยค่อนข้างชัดแล้วก็ character แบบ
หวานหวานขนมขนม
หลากหลายเออขนมขนม
ขนมขนม
อ่ะมาธนินเริ่มก่อนได้เลย
แต่ว่าอันเนี้ยของผมอ่ะผมยังไม่เคยลองวิธีนี้เหมือนกันนะก็คือมันเป็นเมล็ดที่แบบปกติเอาไว้ทำใส่นมเนี่ยแหละแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวลองทำเมกาโน่
<laughs> โอเค อืม อ๋อโอเค อืม
มันก็แบบ
อืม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 
แนวแบบ ไม่ได้ไม่ได้มีกลิ่นอะไรเหมาะสำหรับทำนม
ก็เหมาะสำหรับทำเอสเปรสโซ่อ่ะเออ
ใช่ แปลว่าถ้าพี่พัดไปร้านกาแฟอย่างเงี้ยครับน้อยมากเลยใช่ไหมที่จะสั่งแบบเอสเปรสโซ่ หรือ
ใช่น้อยมากน้อยมากก็คือ cold brew ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าร้านมี cold brew ก็
อ่า
cold brew แต่ว่าถ้าสมมติไปกินแล้วแบบไม่มีจริงๆอ่ะก็กินได้อเมริกาโน่ก็กินได้กินได้หมดอยู่แล้ว
อืม
แปลว่าอันนี้เหมาะกับเอสเปรสโซ่มากกว่าฮะบทนี้อืม
ใช่ใช่ มันจะมีพวกที่เขาเหมาะสำหรับ drip เหมือนกันพวกคอมมานดันเต้อะไรพวกนั้นอะแล้วถ้าอย่างนี้มีอุปกรณ์อะไรที่พี่พัดยังแบบอยากซื้อเพิ่มมาไว้ในแบบคลังไหม
อืม อืม อ่าอ่าอ่า ถ้านะตอนนี้เลยนะถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะอยากได้เพิ่มแต่ตอนเนี้ยชีวิตมันง่ายขึ้นนะ
ใช่ เอ้ย
เออก็เลยเท่านี้พอแล้วแล้วก็มี auto สักตัวหนึ่งเออ
เออเหมือนเหมือนผมเลยอะมันมีช่วงหนึ่งที่ซื้อมันจะแบบซื้อแล้วก็เหมือนซื้อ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 ่ซื้อ
ใช่ ใช ใช่เราอยากลองกาแบบใหม่อยากอะไรอย่างเงี้ยโอ้เออมันละเอียดมากจริงด้วยอ่ะ
อืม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  มันละเอียดแบบ
เออมันละเอียดมากๆเลยอ่ะ
ละเอียดแบบอีกแบบหนึ่งอันนี้พี่พัดก็ชงทุกครั้งที่ drip ก็คือชงสูตรเดียวกัน
เดียวกันทั้งหมดใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันก็ต้องมีบางตัวแบบดูเมล็ดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า drip อย่างเงี้ยครับเวลาผ่านไปเมล็ดมันไม่ได้คั่วสดใหม่เท่าเดิมมันต้องเปลี่ยนวิธีชงไหมครับ
อ่าโอเค เออบางตัวครับก็คือ test ก่อนตอนดมใช่ป่ะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราทิ้งไว้นานๆเมล็ดมันก็ไม่ได้คงคุณภาพแล้วอะถ้าไม่ปรับไปเลยก็ใช้วิธีเดิมแต่ว่า character มันก็จะลดลงก็ยังโอเคอยู่
ไม่พอก็ต้มใหม่สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ชีสเค้กลอง
เฮ้ยเออหอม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 
หอมเลย
หวานนำเลยอะเนาะอืม
หวานนำใช่ใช่พอมันเป็นขนมอะไรเงี้ยมีความแบบวานิลา
แล้วมันก็มีเออมีตบวานิลานุ่มๆ
อืมอืมอืม
feel แบบสบายๆแบบกลมกล่อมอ่ะ
เออเออเออกลมกล่อม light ๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืม ไม่ได้ไปทางเปรี้ยวเนาะมันจะโทนแบบหวานนุ่ม
อืม
creamy นิดๆ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช้ช็อตเท่าเดิมสี่สิบ
ใช่ครับเมล็ดยี่สิบแล้วก็กดสี่สิบ
ลองกดดีกว่า
ได้
ยากไหม
อ่ามันเหมือนคล้ายๆคล้ายๆที่แบบมันจะมีช่วงให้มันคายแก๊ส
โอเค
ไอตัวเนี้ยคือความดันครับพี่พัดเห็นเส้นที่สองป่ะ
โอเคเส้นที่สอง
หนึ่งสองเส้นที่เส้นที่สอง
ขีดที่สอง
ใช่
อืม
ขีดขีดที่สองมันคือสามสามสามบาร์
อ่าสามโอเค
ต้องเลี้ยงสามบาร์ไว้ประมาณสิบวิประมาณสามบาร์แล้วก็หลังจากสิบวิอ่ะให้มันไปที่ที่เก้าครับก็คือตัว O
โอเค
คือมันอาจจะแบบเลขไอเกมันอาจจะแบบแวบไปแวบมาคือเราก็ต้องอาจจะกดแรงขึ้นเพื่อให้มันเพื่อให้มันเลขมันอยู่ที่เก้าบาร์
อืม โอเค
จนถึงสี่สิบกรัม
โอเคลองดู
อ่ะ ลองต้องลอง
กดได้เลยเหรอ
ใช่กดได้เลยครับเอาไปให้ไปที่ประมาณทีนี้ค้างไว้ประมาณสามเองครับอ่าใช่แล้วเดี๋ยวพอมันเริ่มหยดแรกผมจะเริ่มนับเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณประมาณสิบวิเรียงไว้ประมาณสิบวิอ่าแล้วพี่พัดก็กดไปที่ตัว
อ่ะ อือหือ
O เลยครับ
อืมอือหืออือหือเฮ้ย
ใช่ ใช่
โอ้ยธนิน
ใช่
มันใช้แรงเยอะมาก
ใช่เนี่ยเราก็ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆ
จนกว่าจะ
จนกว่าจะสี่สิบครับ
โอเคชืบ
โอเค
อืมแล้วปล่อยเลยใช่ไหมโอเค
อ่าประมาณนี้ปล่อยเลยครับ
อ่า
ใช่
มันใช้แรงเยอะมันใช้แรงเยอะ
แต่อันเนี้ยอันเนี้ยสวยเพราะเมล็ดมันสดเห็นปะ
อ่านี่ไงกำลังเห็นนี่มันก็จะเป็นครีมม่าอย่างนี้เหมือนออกมาจากช็อตเครื่องแบบ
เครม่ามันสวย ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออเครื่องเอสเปรสโซ่เลยอ่ะ
อันนี้น่าจะนุ่มนุ่มกว่าเมื่อกี้ละโอเค
โอเคอืมอร่อย
ได้เนาะ
ไม่เค็มได้
โอเค
อร่อยเลยจริงด้วยถ้าตัวเนี้ยกินกับกาแฟนมอร่อยเลยธนิน
เนาะ ใช่ไหม
เมล็ดนี้เหมาะกับการทำเอสเปรสโซ่มากช็อตที่ออกมามันอร่อย
เนาะมันเข้มข้น
อืมอืมโอเคเฮ้ยได้เหรอเป็นไง
อร่อยนะอร่อยเลยอะสตรอเบอรี่
ดีไหม เออ ด
ชีสีเค้กไม่ค่อยได้ลองเมล็ดที่เป็นแบบโทนแบบขนมเท่าไหร่ครับ
อ่าอืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนมอ่ะจริงๆผมชอบไอ้พวกที่มันแบบเป็นโทนวิสกี้ก็
ก็ดีใช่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 พวกวิสกี้ใส่นม
ก็ใส่นมอร่อย พวก rum raisin พวกอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
ก็ดีเหมือนกัน
มาเดี๋ยวแก้วสุดท้ายเดี๋ยวให้ธนินลอง drip แบบใช้เทคนิคของเรา
ได้ครับ
โดยใช้เมล็ดเก่าของธนินเมล็ดพีช
ได้ อ่าโอเคได้เลย
เออแล้วลองดูมันจะชัดขึ้นไหม
อืม
เออแล้วก็เผื่อแชร์เทคนิคให้ธนินไว้ใช้ด้วย
ได้เลยครับ
เออ มาแก้วสุดท้ายใช้เมล็ดของTaninS แล้วเดี๋ยวลองใช้เทคนิคเรา
ได้ครับ ได้
เออพร้อมกันเลยปรับเบอร์บดเป็นเบอร์หกแล้วก็ตั้งน้ำสักแปดสิบแปด
โอเค
อ่ะเมล็ดประมาณสิบหก
หอมเหมือนกันเนาะอันนี้
หอมนะตัวเนี้ยจริงๆ character มันชัดมาก อาTaninSลองเราไม่รู้ว่าคิดไปเองไหมแต่พอลองดมดูพอเบอร์หกอ่ะชัดกว่าเดิมปะ
อืม
ใช่ปะเออชัดกว่าเดิม
ใช่ ต้องแบบมีเทคนิคในการ
นิดนึงครับแค่ให้มันเรียบเฉยๆแค่ให้มันเสมอกันใช่เคาะยกขึ้นมาเลย
เคาะเคาะเหรอครับ
อ่าแค่นั้นแหละแค่ให้หน้ามันเสมอกันนิดนึงพัวแรกใส่น้ำไปประมาณสี่สิบอย่างแรงแรง
นี่ แรงแรง
แรงแรงๆ
โอเค
แต่ให้น้ำจบแค่ที่สี่สิบแล้วเดี๋ยวทิ้งเวลาไว้วนครับวนให้น้ำกับเมล็ดโดนกันทั่วให้หมดแล้วไล่ฟองอากาศขึ้นมา
เราต้องวนไหมครับ โอเคแรงแรงสี่สิบ
อ่ะประมาณแรงๆสี่สิบไป
แรงแรง
แรงๆทั่วๆเลย สี่สิบ สี่สิบห้าประมาณนี้ครับเกินได้ โอเคแล้วก็ทิ้งเวลาไว้ สามสิบถึงสี่สิบห้า เลนจ์นี้ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นเสร็จแล้วพัวที่สอง
โอเค ครับ
ช้าๆไปรอบๆช้าๆไปรอบๆอันนี้คือเพื่อดึง
อ่า
character มันออกมาค่ะนิน สักร้อยยี่สิบ
ได้
อ่าเฮ้ยมือนิ่งมากนะเนี่ย
ประมาณนี้
อ่าร้อยยี่สิบไปเลยค่อยๆช้าๆหนักได้อีกนิดนึงเทลงมาอีกนิดนึงอ่า ช้าๆช้าๆค่อยๆไปค่อยๆเลยค่อยๆโอเค ร้อยยี่สิบแล้วก็ให้ทันนาทีครึ่งนะ โอเค ทิ้งไว้จนนาทีครึ่งนาทีครึ่งเสร็จปุ๊บพัวสุดท้ายยกนิ่งนี้เลยตรงกลางอย่างเดียว
อ่าโอเค
ให้น้ำถึงสองร้อย
นาทีครึ่งโอเคผมไปละ
น้ำสองร้อย แล้วยกออกตอนสองนาที โอเคชึบยกเลย
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ยกเลยครับ
โอเค
โอเคอ่ะลองชิมคือน้ำท้ายอ่ะTaninSมันจะทำให้มันขม
อ่า
เอ อเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้เลยปล่อยเลย
อ๋อเหมือนกับพอเราได้สองร้อยปุ๊บเราก็ออกเลย
สองร้อยแต่ว่าถ้าถ้ามันจะไม่ถึงสองนาทีรอจนกว่ามันจะถึงสองนาที
อ๋อโอเค
มันจบสองนาทีแล้วยกเลยอ่ะลอง ชัดขึ้นไหม
อืม
เออชัดขึ้นเข้มข้น
เออแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรมัน สว่างขึ้น
ใช่
มันสว่าง
ใช่ใช่ใช่กลิ่นรสชัดขึ้น
เออ กลิ่นรสแล้วก็เออผมว่าแปดสิบแปดกำลังดีจริงๆพี่พัดอืมกินได้เลย
ใช่กินได้เลยไม่ร้อนมาก อืม
กำลังแบบ feel แบบอุ่นๆอร่อย
เทคนิคเนี้ยเป็นเทคนิคการตายใช้ได้แทบกับทุกเมล็ดไม่เคยบอกใครนะเนี่ย
แต่นี่ไงบอกทุกคน
<laughs> จำไม่ได้หรอก <laughs> ไม่เคยบอกใครนะเนี่ย
ไม่แล้วรู้ป่ะพี่พัดหลังจากวันเนี้ย drip ครั้งหน้าหรือ drip ต่อไปอ่ะ
อืม
ก็ไปดูไหนมาก็ไปดูที่นี่
<laughs> ก็เป็นวันนี้แหละ เห็นไหมเออเทคนิคการตาย
เออ
อืม เฮ้ยเมล็ดนี้ก็ดี
อืม
อืม
เอออร่อยอร่อยกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
character ชัด อร่อยไหม
ใช่ใช่ใช่
จริงไหมหรือคิดไปเองจริงไหม
จริงครับจริงจริงจริง
เนาะ ไม่เอามันจะมันจะใช่บางคนก็บอกว่าอะไรพวกนี้มันคือแบบการชี้นำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเว้ย
จริงจริง เมื่อกี้มันจะมีความมันร้อนใช่ไหมมันร้อนแล้วมันก็รสชาติมันเหมือนมัน
เออ เออ
after taste ไม่อร่อยเท่านี้
อืมอืม
หมายถึงอันนี้มันจะมีความแบบ
มิติเยอะขึ้นอืม
มิติเยอะขึ้นอันนั้นมันเหมือนจะแบบมีความแบบจางๆหายไปเร็ว
อ่าใช่โอ้ยขอบคุณนะธนินที่วันนี้ให้มาเยี่ยมบ้านแล้วก็ได้มาแชร์เทคนิคกัน
ขอบคุณมากครับพี่พัด ยินดีมากๆเลยครับ
ขอบคุณสำหรับกาแฟเอสเปรสโซ่อร่อยอร่อยด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ congratulation นะจ๊ะ
โอ้ขอบคุณครับ
จะแต่งงานแล้ว
<laughs> แต่พี่พัดไปไม่ได้ไงเสียดายเสียดาย
เออเสียดายอ่ะอยู่ไม่อยู่เมืองไทยโอเคเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่
เสียดาย ได้เลยครับ
ฝากช่อง TaninS ด้วยนะคะไลฟ์สไตล์สไตล์ผู้ชาย
ครับผม ใช่ใครชอบแฟชั่นผู้ชายแต่งตัวตัดสูทอะไรอย่างนี้
เสื้อผ้าเอ อ เนอะเดี๋ยวต้องขอร้านสูทที่เกาหลีจากธนินด้วยเพราะเดี๋ยวจะมีไปเกาหลีอยากไปตัดสูทที่นู่นเหมือนกัน
ครับ ได้ ได้เลยครับ
ขอบคุณครับธนินแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า
ขอบคุณครับ ได้เลยครับ
เดี๋ยวจะไปดริปกาแฟกับใครอีกรอติดตามนะคะชอบอะชอบบรรยากาศแบบนี้
ได้เลยครับ อืม
อืมไปแล้ววันนี้บาย
ได้เลยครับสวัสดีครับ